ค่ะ เกือบ ป.3 แล้ว เล่นไปโลด อันน้องสะใภ้ก็จ่มให้ดิ น้องสะใภ้ว่า หนูกลัวนะป้า มาส่งกำลังใจให้จ้า ให้ค่ะ คุณครูน้อยเธอก็มาส่งกำลังใจเก่งอยู่จ้า ตกบ่ เอามาให้ข่อยแหน่ ข่อยรอเอ้ย รอ รอแล้ว รอเราเป่า คันไล่ปั๊บแล้วแย่โลดอิหยังก็ได้ มันสงสัยสิเป็นลิงน่ะเนาะ แต่ก่อนน่ะก็ได้ ยักษ์ยิก หลานเขาก็มาเฮ็ดปั๊บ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  คนทันสมัยเนาะ เจ้านี่เมื่อยหลาย เบิ่งหนังในเรื่องหนึ่งก็มาเนาะ มาหาหมู่คือเก่า หาหมู่ <laughs> เราย้านไปเบิด อันนี้สิมาบ่บุ เก็บผักหอมมาให้ มิดซีดีอยู่ คุณชุติดา คุณนิมนต์กำลังรับชมอยู่นี่นะคะ อากาศขมุกขมัวไม่รู้เป็นยังไง จะตกหรือไม่ตก หรือว่าเขาว่าจะมา ของเอาหยังมาใส่รถใส่หยังผ่านหน้าบ้านอยู่ จะทำบ้านใช่ไหมผู้ใหญ่ มีแต่ผู้เฒ่าอะ ผู้เฒ่าอยากเล่นเลี้ยว มีแต่ผู้อายุส่ำๆ กันเด้ บ่ 60 ก็ 65 <laughs> ยาย 63 ก่อนจะไป นี่เนาะค่ะเนาะ ไปธุระ เฮาบ่มีตังค์หลาย เขาบ่ ขึ้นไป เพื่อจะสำเร็จเนาะค่ะเนาะ แต่คุณอุบลเราก็ยังสำเร็จแล้วเสยเลย กาลเวลา รอตั้งแต่ฝน อากาศก็เป็นขมุกขมัว เป็นหันใจบ่ฮอดท้อง คุณจันฉายสวัสดีค่ะ คุณลำดวนจ้า คุณบัวแก้วเธอก็สวัสดีคุณลำดวนนะคะ คุณแนะนำดีตัวเป็นว่า เพื่อนคุณต้องลบคนเพื่อนอีกคนออก ข้อยเฮ็ดบ่เป็นแหม เอา ให้หลานเฮ็ดให้ ได้คนเดียวเอง นอกนั้นก็บ่ได้เฮ็ดเขาบ่ตอบรับแล้วมั้ง มาเด้อแม่กินข้าวจ้า คุณจุลิดาก็ คุณลูกดาวเรื่องคือกันแหละ เพิ่นบอกให้เฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้มีคนคนหนึ่งเข้ามาเล่นนำเพิ่นคนคนนั้นก็ สวัสดีค่ะคุณสมหวังแล้วก็สั่งทุเรียนนำข่อยนำคุณลิ้นทองคือกันสวัสดีทุกคนในห้องไลฟ์คุณแม่ร่มไทรนะคะ ข้อยเว้าเขียนผิดค่ะ เวลาหนึ่งก็ชั่วโมงหนึ่งแหละ ให้เขามาตั้งค่ารับดาวให้เจ้าของ เล่นไปโลดอันน้องสะใภ้ก็จ่มให้เดะ น้องสะใภ้ว่าหนูกลัวน่ะป้า คันไล่ปั๊บแล้วแย่โลดอิหยังก็ได้ มันสงสัยสิเป็นลิงน่ะเนาะแต่ก่อนน่ะก็ได้ยักยิก ผู้สาวผู้สอนเพิ่นก็หัวไว ไคแหน่ ยังเห็นอัน บ่สะดุดปานใดอันเชื่อมต่อมาก็บ่ดุ ก็มีเว้นวรรคให้11ก็บ่ได้อยู่เด้อคันบ่ได้ไลฟ์ยามเช้า สิบอกไว้ก่อนยามเช้าอาจจะ ขอบคุณที่กำลังใจมาหลั่งไหลมาให้เนาะ ที่เกือบสองงานพุ่นละขึ้นคักขึ้นแน่ ซุ่มเลี้ยงหมูก็อยากได้อยู่ ทีละเอามือเทื่อเดียวเนาะตัดเอาเป็นขั้นรถ <laughs> มันบ่ขั้นเนาะค่ะ กำลังใจให้ยายหลงใจ ซุมือซุมือ หนึ่งในไทยนี่ก็ยังสาวอยู่นะคะเนาะ ถึงเลย เขาก็ทั่วถึง ทุกคนทุกคน เห็นผู้ใดก็เขาไปแวะที่นี่ก็เลยกลายเป็นเหมือนว่า สวัสดีนะคะคุณอุบล เชื่อมต่อเข้ามาบางอีกแล้วค่ะ เมลีเข้ามาอยู่ไหนเนาะเนาะไม่เห็นนี่ เหลือ2 นาทีรีบมานะคุณน้องพี่ไม่เห็น เห็นแต่ ครึ่งชั่วโมงท่านเผื่อนอยู่ดอกสองสามคนสมันก็เอาไปเนาะ ต่างคนก็ต่างอยากได้เวลาต่างคนก็อยากได้ <laughs> เมลี่สิไปก่อนพี่อยู่ดอก ผู้ใหญ่บ้านมาซอยนี้จะคอมเมนต์นี่มือตาบ่ขึ้นน่ะยืน ไล่ ปานนี้ไล่แล้ววะ น้องคนหนึ่งน่ะ เพิ่น ทีละเอามือเทื่อเดียวเนาะตัดเอาเป็นขั้นรถ <laughs> มันบ่ขั้นเนาะค่ะ ครับกินเอาแต่บ่ทันสุกพู้นแหล้ว <coughs> บังคับกินคือข่อยบ่มักกินทุเรียนเละ แซ่บค่ะแซ่บ ได้สิ เมื่อยกับพักหนักก็ว่า อิหยังล่ะติดอิหยัง ตอนสวยนี่ก็ไล่อีกเทื่อ ไปด้วยสิคะจะได้ไปหา เก่งคักจนได้ผ่านเนาะค่ะเนาะ มันน่าเชื่อเลยแล้วเว้าเล่นว่าแต่เราเว้าเล่นเด้เดี๋ยวนี้ มือเราไหลมือสุดท้าย มาด วายุพัฒน์กำลังชมนะคะ สู่ไปน้ำกันจ้ะแม่ จ้า เมื่อยก็พักหนักก็ว่า หาบอนมาแกงคือว่างั้นเนาะแซ่บอยู่เด้ แกงกะทิ บอนก็หลายหลายพี่น้องมันบอนหวาน ตกบ่เอามาให้ข่อยแหน่ ข่อยรอเอ้ยรอรอแล้วรอเราเป่า ตัวใหม่เฮ็ดใหม่ก่อนเด้อมื้อแลงเด้อ <laughs> มื้ออื่นมันวันพระบ่นอหรือว่ามื้อฮื้อนอ ดีชานี่ล่ะคุณอรทัยแล้วมื้อคืนบ่ได้ไปหาเลานี่ สวัสดีค่ะคุณอรทัย